เพื่อน พรุ่งนี้มีทำบุญ6 โมงเช้านะใครว่างก็ ที่เนี่ยเอ้ยวันเสาร์ตายเละ มาแม่งโดน <laughs> ขอโทษทีครับวันเสาร์ทำบุญเลี้ยงพระเลยแล้วก็วันอาทิตย์ไม่มีทำบุญ
วันเสาร์เที่ยงเลยเหรอ
เขาเลี้ยงเช้าเลี้ยงมื้อเช้า
เลี้ยงมื้อเช้า
เลี้ยงพระเช้าไปเลย
แล้วจะให้เรามากิน
นะ ส่วนวันอาทิตย์ไม่มีแล้วก็เผาเลย
แล้วจะให้เรามากินตอนกี่โมง
แก่แล้วแก่เลยนะ ความจำเสื่อมแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับผมต้องรีบเข้าวัดละ
บอกวันเสาร์ที่จะมากินตอนกี่โมง
อันนี้เล่นวิดีโอเลยส่ง
เฮ้ยเขียวว่าอย่างเขียวว่าอย่าง
เขียวชอบใจใหญ่ เขียวเห็นยิ้ม
เขียวไม่ว่าเลยเขียว ติดกล้องแล้วล่ะทุกวันแม่นึกว่าทิ้งบ้าน
เพราะนั้นบอกมาแล้วถ้าไม่ได้มาบอกเลย
ปิดบ้านเลย
เยอะแล้ว
ไม่ได้ขายดี
หน้ากล้องเลย ลูกกูเยอะแล้ว
หน้ากล้อง
ลูกกูเยอะ เข้าไปดิ เอามา เอาให้ทูบไปทางนู้นอีกแล้ว มาทางนี้ทูบไปทางนู้น
เดี๋ยวมันเอาให้เดี๋ยวมันเอาให้
จริงอ่ะไม่ได้นาน
ก่อนทำงานฟาร์ม
บาจกเขามีร้านอาหารนะใครไปใช่ไหม
ยังไม่เคยไปวันนั้น
แต่รู้ใช่ไหม โอเคผ่านมาก็แวะไป
มันก็น้อย
คุยกัน